ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทิฏเถธัมเมจโยอัตโถ โยจัตโธสัมปรายิโก อัฏฐาภิสมยาธีโร ปันติโตติปวุจจติ ติ บัดนี้ จักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในติวิทคุณกถา พรรณนาเรื่องคุณทั้งสามประการ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีส่วนธรรมสวนามัย ขอให้ญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมงานฌาปนกิจ คุณพ่อสุชาติโคตรสมบัติในครั้งนี้ ตั้งอกตั้งใจฟังกันด้วยดี เพื่อให้ได้ประโยชน์อันเกิดขึ้น จากการฟังธรรมตามสมควรแก่เวลา ขอโอกาสพระเถรานุเถระนะครับ ทราบว่าท่านทั้งหลายในที่นี้นะเป็นผู้คุ้นเคยกับคุณพ่อสุชาติหรือว่าบางท่านอาจจะติดเรียกพ่อใหญ่ยาวนะครับ ทั้งในฐานะที่เป็นญาติโดยสายโลหิตหรือจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานนะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นญาติกันด้วยความคุ้นเคย คือเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักนะ ดังพระพุทธภาษิต ที่ว่าวิสาสาปรมายาตีแปลความเป็นภาษาไทยได้ว่าความคุ้นเคยนี่ก็เป็นญาติอย่างยิ่ง อย่างอาตมาผู้เทศเองก็เป็นญาติทางสายโลหิตนะ คือเป็นหลานของพ่อใหญ่ยาว วันนี้อาตมาภาพ จะหยิบยกเรื่องคุณทั้งสามประการมา เพื่ออธิบายให้ทุกท่านได้ฟังกัน หากท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าดีหรือพึงพอใจจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อก็ได้ คุณทั้งสามประการนี้คืออะไร นะ คุณทั้งสามประการนี้คือ 1. คุณภาพ 2. คุณธรรม 3. คุณประโยชน์ โปรดฟังอีกครั้งนะ คุณภาพ คุณธรรม คุณประโยชน์ ประการแรกคุณภาพ หมายถึงการที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยได้ฝึกฝนอบรมตนอยู่ในทางที่ชอบที่ควรคือชอบด้วยกาลเทศะ ชอบด้วยเหตุด้วยผล รู้ว่าสิ่งนี้เวลานี้ ควรจะทำอย่างไร รู้ว่าสิ่งนี้เวลานี้ไม่ควรทำอย่างไร คำนึงถึงสาเหตุในการกระทำ และผลที่จะได้รับไม่ใช่ทำตามอำเภอใจอย่างไร้เหตุผล ผิดถูกอย่างไรก็ว่ากันไปตามกฎเกณฑ์หรือแบบแผน ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่อย่างสุดกำลัง เมื่อประพฤติตนได้เช่นนี้ ก็นับได้ว่าเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ประการต่อมา คุณธรรม หมายถึงการที่เราท่านทั้งหลาย ฝึกฝนอบรมจิตใจให้อยู่ในความชอบธรรม คือมีธรรมะอยู่ในหัวใจ แม้ว่าจะเป็นคุณธรรมเล็กๆน้อยๆก็ใช้ประคับประคองให้จิตใจไม่ค่อยเขวออกนอกลู่นอกทางได้ เช่นการที่เราสมาทานศีลห้าไปในตอนเช้านะ เมื่อใจเราคำนึงถึงศีลที่สมาทานไว้ ก็ทำให้ใจไม่ค่อยเขว ไม่อยากทำร้ายใครไม่อยากได้ของของใครไม่อยากหลอกลวงใคร ไม่อยากทำให้ตนเสียสติสัมปชัญญะ แม้เรื่องเหล่านี้จะเป็นคุณธรรมเล็กน้อย แต่เมื่อมีความพร้อมทางใจก็สามารถที่จะต่อยอดให้ไปสู่ธรรมะที่สูงยิ่งขึ้นไป เช่น เมื่อเราไม่อยากได้ของใครพึงพอใจในสิ่งที่ตนมี ซ้ำพอฝึกใจมากเข้ามากเข้าก็กลับกลายเป็นว่าอยากจะสละสิ่งที่ตนมีอยู่แล้วเพื่อผู้อื่น เมื่อประพฤติตนได้เช่นนี้ ก็นับได้ว่าเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมประจำใจ และประการสุดท้าย คุณประโยชน์ การที่เราท่านทั้งหลายเมื่อฝึกฝนอบรมตนให้เป็นคนที่มีคุณภาพ บ่มเพาะอบรมจิตใจให้มีคุณธรรมแล้ว ก็ย่อมทำประโยชน์ที่ไม่ใช่แค่เพื่อตนเองเท่านั้น แต่ยังทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น อาจจะเริ่มจากคนใกล้ตัวลามไปจนถึงสังคมส่วนรวม เมื่อประพฤติตนได้เช่นนี้ก็นับได้ว่าเป็นบุคคลผู้สร้างคุณประโยชน์เหล่านั้น เช่นนั้นคุณทั้งสามประการ จึงเป็นคุณที่นับเนื่องกัน เพราะว่าเมื่อมีคุณสักข้อใดข้อหนึ่งแล้ว คุณที่เหลือก็จะเกิดขึ้นโดยลำดับ จะเห็นได้จากตัวอย่างที่อาตมาได้หยิบยกขึ้นมานะเห็นภาพชัดสุดเลยตอนนี้นะครับก็คือบัณฑิตตาทาน คือชีวิตของคุณพ่อสุชาติโคตรสมบัติหรือพ่อยาวของเรา โยมทั้งหลาย อาตมาขอแทนคุณตาแล้วกันเนาะ คุณตาสุชาติโคตรสมบัติหรือพ่อยาวเรานั้นเรียกได้ว่าบุคคลที่ครบเครื่อง ในที่นี้นะก็คือเป็นบุคคลที่มีคุณภาพมีคุณธรรม และสร้างคุณประโยชน์ กล่าวคือ ท่านเป็นผู้ที่รู้กาลเทศะ รู้ว่าในตอนนี้นี้ต้องทำสิ่งใดบ้างมีเหตุผลที่จะรับรองการกระทำนั้นๆจึงเกิดเป็นผลสำเร็จ ทั้งเวลาทำสิ่งใดก็คำนึงถึงผู้อื่นเสมอ สมดังภาษิตที่ว่าอัตตานังอุปมังกเร แปลว่า พึงกระทำตนให้เป็นอุปมา หรือทำเอาคำที่เข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรา เมื่อจะทำสิ่งใดก็ไม่เอาเปรียบใคร ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน ใครจะขาดเหลืออะไรก็คอยสอดส่องช่วยเหลือตามสมควร ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องของส่วนรวม พ่อใหญ่ยาวยิ่งให้ความสำคัญ หลายครั้งที่โยมแม่อาตมาเล่าเป็นเรื่องติดตลกนะ ว่าพ่อใหญ่ยาวเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้าน ตั้งแต่ไฟฟ้ายังไม่เข้าถนนก็ยังเป็นดินเลน เคยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นสมาชิกสภาตำบล บางทีมีประชุมวาระสำคัญของเรื่องหมู่บ้านเนี่ย ก็ทิ้งโยมแม่อาตมาไว้กลางทุ่งกลางนานะเดินไปประชุมเฉยปล่อยให้โยมแม่อาตมายืนอยู่คนเดียว แต่เรื่องประวัติเนี่ยขอติดไว้ก่อนนะเพราะว่าทราบว่าหลายท่านในที่นี้คงทราบอยู่แล้วว่าประวัติพ่อใหญ่ยาวเป็นยังไงนะเรื่องประวัติขอเอาไว้ให้ลูกหลานเนี่ยได้อ่านก่อนตอนท้าย นอกจากพ่อใหญ่ยาวเนี่ยจะทำตนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพมีคุณธรรมประจำใจแล้ว ท่านก็ยังอบรมบ่มเพาะให้กับลูกหลานทั้งสี่นะลูกทั้งสี่ก่อน ให้เป็นคนที่มีคุณภาพมีคุณธรรมประจำใจ โดยเฉพาะเรื่องความกตัญญูกตเวทีคือ รู้คุณที่บุคคลอื่นทำแล้ว จึงตอบแทนตามโอกาสที่สมควร การอบรมบ่มเพาะคุณทั้งสองประการนี้ จึงสืบทอดเจตนารมณ์จากลูกสู่หลาน จะเห็นได้จากการที่ท่านทั้งหลายมาชุมนุมสโมสรกันในที่แห่งนี้ บางคนรู้จักมักคุ้นกับพ่อใหญ่ยาวโดยตรง บางท่านอาจจะรู้จักผ่านลูกผ่านหลาน เมื่อทราบข่าวการจากไปของคุณตา ต่างก็มีใจพากันมาไว้อาลัย และให้กำลังใจลูกหลานที่ยังอยู่ ส่วนท่านที่ไม่ได้มาก็อาจจะส่งปัจจัยไทยธรรมข้าวของหรือส่งกำลังใจมาให้ นี้จึงเป็นเครื่องการันตีอย่างดีเลยว่าพ่อใหญ่ยาวของเรานั้นเป็นคนครบเครื่อง คือมีคุณภาพมีคุณธรรม และสร้างคุณประโยชน์ เรียกได้ว่าเป็นที่พึ่งให้ตนและก็เป็นที่พึ่งให้ผู้อื่นได้ ทั้งนี้คุณทั้งสามประการนั้น จัดเป็นประโยชน์ได้สองอย่างคือ 1. ทิฏฐธรรมิกประโยชน์ ประโยชน์ที่ได้เห็นทันตาเห็นได้ทันตาในปัจจุบันชาติ และ 2. สัมปรายิกประโยชน์คือประโยชน์อันเป็นไปในภพหน้าเอาไว้เป็นทุนใช้ไปในชาติถัดไป การเป็นบุคคลที่มีคุณภาพและการสร้างคุณประโยชน์นี้จัดเป็นประโยชน์ข้อแรก การเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนั้นเป็นอัตตประโยชน์คือเป็นประโยชน์ส่วนตน เพราะยิ่งตนเองได้พัฒนามากเท่าไหร่ก็ยิ่งส่งผลดีต่อตนมากเท่านั้น และการสร้างคุณประโยชน์จัดเป็นปรหิตประโยชน์คือประโยชน์ที่เอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น คือนำคุณภาพหรือสิ่งที่ตนมีนั้นมาสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่นเปรียบเสมือนคนได้ลาภใหญ่หุงหาอาหารทำกับข้าวด้วยหม้อใบใหญ่ นอกจากตนเองจะได้ทานอย่างน้อยที่สุดคนในบ้านและคนข้างบ้านก็ได้ทานด้วย ส่วนการมีคุณธรรมนี้ จัดเป็นประโยชน์ในข้อที่สองคือสัมปรายิกประโยชน์ เพราะเมื่อเราท่านทั้งหลายมีธรรมะอยู่ในจิตดำเนินชีวิตด้วยบุญ บุญนี้เองเป็นชื่อของความดีเป็นชื่อของความสุข เป็นทุนสำหรับชนผู้ต้องการด้วยบุญเป็นเสบียงเลี้ยงตนยามเดินทางไปสู่ภพภูมิอื่น ยิ่งนำคุณธรรมไปต่อยอด คือการสร้างคุณประโยชน์แล้ว ผลที่ได้รับ นับอนันต์ เปรียบเสมือนการตามประทีปไว้ในที่มืด ยิ่งติดไฟที่เทียนหรือคบเพลิงมากเท่าไหร่ ณ ที่นั้นก็ยิ่งสว่างมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้น ดังนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงเรียกบุคคลผู้เข้าถึงประโยชน์ทั้งสองนี้ว่าเป็นบัณฑิต ดังนิเขปบทที่ยกไว้ขึ้นเบื้องต้น ทั้งพระองค์ยังทรงเน้นย้ำอีกว่าปัณฑิตานันจะเสวนา แปลว่าการคบบัณฑิตเป็นมงคลสูงสุด จึงนับได้ว่าท่านทั้งหลายที่มีการรู้จักคุ้นเคยกับคุณตาสุชาติผู้เป็นบัณฑิตเช่นนี้ก็นับได้ว่าเป็นมงคลของลูกหลานเป็นเกียรติของวงศาคณาญาติและเป็นเรื่องดีๆสำหรับบุคคลผู้คุ้นเคย อิมินากตปุญเยนะด้วยบุญนี้ที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปในครั้งนี้ ขอจงเป็นพลวะปัจจัยอุปนิสัยตามส่งให้คุณตาสุชาติโคตรสมบัติ ถึง สัมปรายภพด้วยดีและขอให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย อุดหนุนอำนวยอวยชัยเป็นปฏิพรย้อนสู่ท่านทั้งหลายให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ หากคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกประการ
สาธุ ครับที่จบลงไปนั้นนะครับก็เป็นการแสดงธรรมเทศนานะครับ
ใจเย็นนะโฆษกนะขอแหล่ก่อนสักนิดนึงนะ ลาการ กลางโอมเดิน ก่อนจะเดินกลับบ้าน จะขอ จงน้อมคำนับ มารับ เอาพรมาจากประเทศแต่ก่อนที่พระ จะลง ยถาสัพพิวารินวาหา โยมปรารถนาให้สม ประสงค์